คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอมซีดี VCD ชุดนี้จะหายนะ ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ เมื่อเธอหันหลังจากลา อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ เมื่อเธอหันหลังจากลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบสครับ
เจี๊ยบค่ะ
พบกับเราสองคนได้ในรายการแฟนจ๋า
แฟนจ๋านะคะรายการที่ทำให้คุณเนี่ยได้รู้ลึกรู้จริงนะคะเกี่ยวกับศิลปินคนโปรดของคุณด้วย
รวมถึงใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนชลดาต่ายอรทัยไผ่พงศธรและพี่ก๊อตจักรพันธ์รวมไปถึงศิลปินทั้งค่ายแกรมมี่โกลด์เลยครับ
ใช่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะติดตามให้ดีทางช่องแฟนทีว
แฟนทีวี
ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะพบกับการติดดาวแนะนำงานเพลงดีๆ เพลงเพราะสุดฮิตมากมายที่ศูนย์บรรเลงเพลงติดดาวแห่งนี้มีดิฉันมยุราและ
และดีเจจ่าจ้าค่ะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงไปจนฮอดบ่าย3 โมงจันทร์ถึงศุกร์นะคะเด้
ใช่แล้วพูดถึงเรื่องนี้บอกกันนิดนึงใครชอบท่องเที่ยวเดินทาง
อ
อยากจะให้เที่ยวเมืองไทยกันก่อน คิดถึงเมืองไทยกันก่อน เพราะว่าบ้านเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายน่าสนใจเขาเรียกว่าเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักเป็นพีชนะ อ้าวเที่ยวกันในเมืองไทย เงินทองมันยังได้หมุนเวียนอยู่ในบ้านเรา อยากเที่ยวไหนบอกมาเดี๋ยวจัดให้พาไปเที่ยวทั่วเลย
อุ้ย อีหลีบ่ค่ะ งั้นจ่าจ้าพาเพื่อนไปด้วยได้บ่ค่ะ
อุ้ยได้เพื่อนเธอฉันยินดีต้อนรับแหมสบายสบายมาไปกันอยากจะไปเที่ยวไหน
อุ้ย เอาพวกเขาไปกันเล
บอก
ยไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย เพื่อนเธอทั้งนั้นเลยเหรอ
แม่ล่ะค่ะกระบอดบอกว่าให้ไปกันหลายๆไปกันเยอะๆเศรษฐกิจจะได้คึกคัก
ว้ายนี่กาถล่มไม่เอาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมเจอกับพวกเรานะครับกับรายการ
คลื่นแซ่บคลื่นแซ่บ
แฟนทีวีเจอกันแบบนี้นะครับ เราก็จะพกพาความสุขมาสม่ำเสมอเลย
และวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับกำลังจะทำการแจกหนังให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยครับ
รับรองเอางี้ดีกว่าแจกหนังเนี่ยธรรมดาเล็กเลี้ยงหนังเลยดีกว่า
อยากดูองบาก
เมื่อภาคสอง เออ เหมือนกัน ไม่คิดเลยนี่ คิดไม่ทันตาลอย ตอบเหมือนกันตกลงเล็กเลี้ยงหนังเลย เอาคนละชิ้นก็พอนะเริ่มต้นไม่งั้นเดี๋ยวจะไอนี่เรื่องอะไรอ่ะ
ไก่ บ้าเหรอ
นี่แหละหนังเรื่องเนี้ยแลบสุดๆ
ทุกเพลงเขียนจากใจ
หากบ่มีอาย คือเก่า
รักคนโทรมา จัง เลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวัน
หลากหลายสไตล์สู่ปลายปากกา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อง
คัด 14 บทเพลงที่ดีที่สุดจากการเขียนของอาจารย์วสุห้าวหาญผ่าน 11 ศิลปินคุณภาพ
คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย
สะดวกคุยหรือเปล่า แฟนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นไหม
อัลบั้มจากหัวใจสู่ปลายปากกาโดยวสุห้าวหาญทุกแผงวันนี้หรือโทรสั่งได้ที่ 026699999 ฟรีค่าจัดส่ง
ถ้าคุณกำลังเหนื่อยแล้วอยากได้ยินเสียงปลอบใจให้คุณตะโกนไปพร้อมๆกับไหมไทยใจตะวันกับเพลงนี้ท่อนนี้
โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจผู้บอได้โปรดรับไว้ในความคิดทอด
เพลงเหนื่อยจังอยากฟังเสียงเพลงแรงอันดับหนึ่งทั่วประเทศจากไหมไทยใจตะวันอัลบั้ม Welcome to ทำนาทุกแผงวันนี้โหลดทุกเพลงของไหมไทยได้ที่ดอกจัน123 7013แล้วโทรออกหรือโทรสั่งอัลบั้มนี้จัดส่งฟรีที่ 02 669 9999
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ตั๊กแตนชลดาอัลบั้มดอกนีออนบ้านถ้ำจนมียอดดาวน์โหลดกว่า1 ล้านโหลด
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อ ยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขนมีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้
กับหลากหลายเพลงที่คุณชื่นชอบ
อย่าโทรมาแค่ปลอบใจ อย่าแกล้งทำเป็นสงสาร เธอเป็นคนบอกเลิกกันยังจำได้ไหมโทษฐานของการมาสาย ไม่ใช่ยืนหน้า
ขอบคุณจากใจตั๊กแตนชลดา อัลบั้ม ดอกนีออนบานค่ำวันนี้ทุกแผง ดาวน์โหลดทุกเพลงของตั๊กแตนได้ที่ ดอกจัน 1237002 สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150
จากบ้านไกล ตู้รายวัน ใช้แรงฝัน ฟันฝ่าไป
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
แกรมมี่โกลด์ภูมิใจเสนอ อัลบั้ม รวมบทเพลงตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธร
เจ้าของเบอร์นี้มีแฟนหรือยังที่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ
รวม 14 บทเพลงที่คุณรักเต็มใจให้ตั๋ว คิดฮอดวันละหน่อย สุดท้ายคืออ้ายเจ็บ
โอ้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  ใจอายสิขา
สาวกันตรึม ฮักสาวอิเล็กโทน และคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
อัลบั้มรวมบทเพลงตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธรทุกแผงแล้ว วันนี้โหลดเพลงได้ที่ดอกจัน 4969 กด 3 ครั้งแรกบนเวทีเดียวกัน เมื่อสุดยอดนักร้องลูกทุ่งหญิงแถวหน้า พร้อมใจกันสร้างปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจเกิดขึ้นบ่อยครั้งในวงการเพลง
โหหิวโหฟังเสียงคนโหไกลๆหากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่นา สุริยนต์ ยังสนธยา
ร่วมจารึกปรากฏการณ์แห่งดวงจันทร์ กับบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตที่คุณไม่ควรพลาด คอนเสิร์ตดวงจันทร์กลางดวงใจ พุ่มพวงดวงจันทร์ 2 ชั่วโมงเต็มอิ่มกับ 25 บทเพลงดัง ในรูปแบบ VCD และ DVD วันนี้ทั่วประเทศ หรือสั่งจองได้ที่ Imagine Direct 02 669 9999 พร้อมบริการจัดส่ง สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150